มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจสันยังได้เลื่อนขั้นสังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนแลนด์ พูดถึงดารานักร้องที่มีชื่อเสียงอยู่ในเมืองไทย เจสันยังก็คือหนึ่งในนั้นนะคะ เจ้าตัวได้มีผลงานในวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แต่ดูเหมือนว่าในเรื่องของละครนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ไม่มีละครออกมาเลยนะคะ ก่อนหน้านี้หลายคนสงสัยอย่างมากว่าเจ้าตัวนั้นได้หายไปไหน ไม่ค่อยเห็นผลงานในวงการบันเทิงเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เจสันนะคะประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตอีกก้าวแล้วค่ะ กับการได้เป็นตำรวจอยู่ในประเทศออสเตรเลีย ก่อนหน้านี้เขาเองได้ออกมาเปิดเผย เพราะบอกว่าได้เป็นตำรวจอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ แล้วก็คงอยากที่จะกลับเมืองไทยเหมือนเดิม ล่าสุดเจ้าตัวรู้สึกปลื้มใจอย่างมากเนื่องจากได้ทำความฝันก็คือได้ปฏิบัติเป็นเจ้าหน้าที่สังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนแลนด์ประเทศออสเตรเลียแล้วค่ะ โดยเจ้าตัวเผยหลังจากปฏิบัติหน้าที่มานานเป็นระยะเวลา สี่ เดือน ได้ถูกรับเลือกเข้าฝึกอบรมเพิ่มเติมทางภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัตินะคะ เพื่อที่จะยกระดับการปฏิบัติในการรักษาความสงบเรียบร้อย และการต่อต้าน พร้อมทั้งยังบอกอีกว่าถ้าพ่อแม่ยังคงมีชีวิตอยู่ต้องดีใจอย่างมากแน่นอนค่ะ เพราะว่ากว่าจะเข้ามาอยู่ในหน่วยงานนี้ได้ เข้าผ่านไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ก็ต้องยินดีกับผลสำเร็จในครั้งนี้ด้วยนะคะ เจสันยังได้เลื่อนขั้นสังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนแลนด์แล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ